สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ farlight 84 เกมมือถือแนว Shooting Battle Royale น้องใหม่สุดเร้าใจที่ใครไม่เล่นก็ถือว่าพลาด เพราะในตัวเกมจะเต็มไปด้วยความล้ำสมัยของอาวุธยุทโธปกรณ์ ไอเทมและยานพาหนะต่างๆ ที่จะมาเสริมความมันในการเอาชีวิตรอดของเรา แล้วที่ผมติดใจเลยเนี่ยคือใน farlight 84 จะมาในกราฟิกแนวการ์ตูนสีสันสดใสเอฟเฟกต์สมจริงทำให้เล่นได้ไม่มีเบื่อเลยครับและข้อมูลรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวเกมรวมถึงวิธีการเล่นผมได้รีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปรับชมกันได้เลยครับส่วนในคลิปนี้กับ farlight 84 เราจะมามันส์กันอย่างเดียวแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยเกมนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนซึ่งเพื่อนผมมา standby รออยู่เป็นที่เรียบร้อยเชิญไปเลย2คนปื้อป้าบ
มาแล้วครับ
อีกคนนึงอ่ะ
กดตรงไหน
ขอ
เฮ้ยทำไมตัวพวกดูดีจังวะ
สอ
เนี่ยแล้วถ้าลุงอยากได้เสื้อผ้าสวยๆลุงก็ไปดูในร้านค้าซึ่งในส่วนของร้านค้าเนี่ยจะมีของขายอยู่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครในเกมนี้ตัวละครเยอะมากแต่ว่าผมก็ทำการซื้อปลดล็อกไปแทบจะทุกตัวแล้วไม่ใช่แทบจะปลดล็อกไปทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมี skin ความสามารถเป็นของตัวเองนะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย skin ตัวละครก็เท่ไม่แพ้กันไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมชอบแบบไหนเลือกได้ตามสไตล์ของเราเลยต่อไปก็ skin อาวุธ นะครับอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skin ใหม่เหรอเนี่ยนี่อันนี้ผมปลดล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะครับพวก skin สีฟ้าสีม่วงโอ้โหปาดมาเรียบเลยเข้าเซตกันสุดๆนะฮะนี่ต่อไปก็จะมี pod ขายนะครับเป็นแคปซูลที่เราใช้ในการเดินทางไปยังจุดหมาย ตามแผนที่ jetpack นะฮะหรือว่าเครื่องพ่นนะที่เราสะพายหลังไว้ตลอดเวลานี่แหละต่อไปก็เป็นเอฟเฟกต์ไอพ่นนะครับชอบแบบไหนโอ้สีสันสีรุ้ง ไฟฟ้าไฟม่วงโอ้โหมี skin ค้างคาวบินด้วยโอ้โห ในส่วนนี้จะเพิ่มความสวยงามความโดดเด่นนะครับตอนเราเล่นนี่อย่างเท่ฮะอันนี้ก็จะเป็นวัสดุก่อสร้างบ้านเป็นพิมพ์เขียวต่างๆนะครับเกมนี้เราสามารถสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้ประมาณนี้เลยลุงสำหรับในหน้าร้านค้า
อยากเติมเลยเนี่ย เติมได้ที่ไหนบ้างวะ
ถ้าอยากเติมมันต้องไปที่นี่เลย Coda Shop ที่เป็นเว็บไซต์และแอปพลิเคชันในการเติมเงินเกมมือถือเกมออนไลน์และแอปต่างๆมากมายถ้าคุณผู้ชมเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยสบายใจได้เลยเพราะว่า Coda Shop ได้เป็น partner อย่างเป็นทางการของบริษัทเกมใหญ่ยักษ์หลายที่จึงมีความปลอดภัยในการทำธุรกรรมแบบ 100% และ Coda Shop ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของความรวดเร็วความสะดวกสบายเพราะเราสามารถชำระเงินได้เกือบทุกช่องทางในประเทศไทยไม่ว่าจะใช้ wallet ต่างๆหรือว่าโอนผ่านธนาคารก็ได้แถมยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มในทุกๆเดือนอีกด้วยและล่าสุดนี้เลยครับกับ farlight 84 รับ gift code ทุกคำสั่งซื้อเมื่อเติมเงินที่ Coda Shop ไม่ว่าจะเป็นตัวละครสุดพิเศษ jetpack สุดเท่และทองสุดคุ้มและอยากจะบอกว่าโปรโมชั่นดีลพิเศษนี้มีระยะเวลาจำกัดฉะนั้นรีบไปเติมเงินที่ Coda Shop กันเดี๋ยวนี้เลยแล้วถ้าถามว่าเติมเงินยังไงไม่ยากเลยครับเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Coda Shop แล้วก็เลือกไปที่เกม farlight 84 แล้วจากนั้นช่องแรกก็ใส่ User ID ของเราลงไป เลือกจำนวนเพชรที่เราต้องการจะเติม แล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet พร้อมเพย์และ Bit Line Pay Shopee Pay 7 Counter Service Visa Mastercard หรือแอปธนาคารต่างๆ ได้หมดเลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายกรอกอีเมล address หลังจากนั้นกดสั่งซื้อได้ทันทีแค่นี้เลยครับ การเติมเงิน farlight 84 กับ Coda Shop ง่ายไหมง่ายสุดๆ จริงๆ เกมนี้เนี่ยมันมีอยู่หลายโหมด ซึ่งผมก็ได้รีวิวแต่ละโหมดไปเป็นที่เรียบร้อยในคลิปที่แล้วแล้วนะฮะ แต่ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเล่นในโหมดไล่ล่า เก็บไมโครชิปอพยพและก้าวขึ้นเป็นนักล่าขั้นสูงสุด จัดไป นี่เรามาดูวิธีการเล่นในโหมดนี้คร่าวๆก่อน คือเราจะมีไมโครชิปเป้าหมายที่เราต้องตามหาและกำจัดศัตรูและชิงไมโครชิปของเขามา พอเราได้ไมโครชิปตามที่ภารกิจกำหนดแล้ว ก็ต้องรีบไปยังจุดอพยพ โดยจุดอพยพเนี่ยจะเปิดทั้งหมด 3 รอบ ต้องการให้ผมเป็นผู้นำหรือเปล่า
มึงไม่กำกับไง
ผมหิ้วน้ำแข็งไง ลุงก็กำกับไปดิ
เดี๋ยวนะ ฮะ
นี่ไงมาแล้วไงผู้รอดชีวิตทั้งหลายเตรียมตัวสำหรับการส่งออกแคปซูลเซล บอม ขณะนี้เราก็ได้เข้าถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วทุกคนรีบตามหาอาวุธปืนและสิ่งอำนวยความสะดวกในการเอาชีวิตรอดแล้ว ตอนนี้ผมได้ปืน SMG มาหนึ่งกระบอกใครได้อะไรบ้างรายงานหน่อย
โอ้สไน
นั่นเป็นอาวุธที่ดี ตามหาต่อไป ขอเผื่อด้วยบอกหนึ่ง
เฮ้ยคน
เฮ้ย
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เฮ้ยตีหนึ่งมาเกิดด้านข้างเราได้ยังไงหือ
ไหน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 
ดาวหนึ่ง
หน้าผมเลย
ไป
ดาวสอง
สวยอีกตัวหนึ่ง
ดาวสาม
เอ้ยตัวที่สี่อยู่ไหน
โห นั่นไงนั่นไงเดินออกบ้านมาเดินออกบ้านมา
มันมาเป็นบอยแบนด์เลยพวกนี้โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ดาวตายหมดตายหมด
โอ้
โอ้โหเอ็มโอ้โหสไนแรงมาก
ใช่บอกให้ใช้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
โอ้โห
คุยบอกคุยไม่เอาคุยยิงไม่โดน
หูแรง
เนี่ยพอจะยิงโดนนะไม่แบ่งเลย
มันโชว์เทพเลยอะ
แรงจัด แรงจัด ช่วยด้วย
เชื่อได้เปล่า
ช่วยด้วยช่วยกูก่อน
<laughs> เมื่อกี้โชว์โหดอยู่เลย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย
ตาย
เออช่วยดู
โอ้ยมันขับรถไล่เผาหนีเข้าบ้านก่อนหนีเข้าบ้านก่อนมันซิ่งมากมันซิ่งมาก
โอ้ย โอ้ยตะต่างล็อก
มันซิ่งมาก ก็แตก ดาว
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
มันตายสองมันต้องมีเพื่อนมาอีกแหละ
เอ้า
โอ้ศพเยอะจัดมันต้องมาเก็บชิปที่เราแน่เลยไอ้พวกเนี้ย
ในที่สุดกูก็เจอไรเฟิลจู่โจมแล้ว
ใช่
ของเราก็พอถูไถแล้วนะไปต่อเลยเปล่า
มึงคิดไปเองมึงเห็นกระเป๋ากูไหม
<laughs> อุ้ยตัวเอลมันจะไปจุดอพยพว่ะมันข้ามน้ำไปฟากนู้นแล้วนะ คุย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 เฮ้ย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 ไปด้วยเฮ้ย
เฮ้ยรถกูมี29
เฮ้ย
เปอร์นะระวังนะ
<laughs> ไม่ขึ้นแล้วกัน
<laughs>
29 เปอร์ไม่เอาอุ้ยไป
เพื่อน
เฮ้ยคน
สะพานไปสะพานข้างหน้าเลยระวังมันดักอยู่นะ ไปพร้อมกันไปกองทัพแมงสาบ กองทัพแมงสาบ คุยไป โอ้โหมันยิงเป็นลูกซองว่ะ ตายตาย เออ ขวาขวาขวา ก็แตก
เฮ้ยข้างหลังมาว่ะเพื่อน
ตาย หลังไหนไม่เห็นเดี๋ยวก่อนนะลุงอุ้ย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 หน้านี่หน้านี่หน้านี่สวยซ้ำให้เรียบร้อย
แป๊บนึง
โอ้โหไม่ทันใจเลยลูกซองเนี่ยเฮ้ย ปาดไปนึบนึบเนี่ย เอ้ยแต่ตัว L อ๋อตัว L อยู่ใต้สะพาน <laughs> ตัว L ตกน้ำเหรอ
ข้างหลังมาเพียบเลย
อุ้ยมันขับรถมามันจะไปจุดอพยพ
เฮ้ยรถเฮ้ย
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนผมมาเก็บชิปอยู่ทนไว้ทนไว้
เฮ้ย
แป๊บนึงนะเว้ย
ผมได้ชิปมาครบแล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วย
เดี๋ยว
ช่วยด้วยเอ้าโอ้โห
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ตายตายดาวดาวดาวเฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
สวย สวยอุ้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 ยไข่ซ้ำกูไข่ซ้ำกูไข่ซ้ำกู หลังล้อถัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูมาแล้ว
หลังล้อ หลังล้ออยู่ตรงหน้าไอ้อาร์ต
อยู่ตรงผม
รถเหยียบแม่งเหยียบแม่ง
ตาย ชุบชีวิตภาระแป๊บ จุดอพยพแรกเคลียร์แล้วนะลุง
เราจะไปเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ มันจะเร็วไปไม่เอาไม่เอาเราค่อยกลับบ้าน จุดอพยพสุดท้ายก็ได้
เออ
เฮ้ยรถถังรถถังรถถัง
เฮ้ยข้างหลัง
ก็แตก เยี่ยมยอด
สวย
แหมน้องสาวจะมาขโมยรถ นิสัยบดี ไปกองทัพแมงสาบ ตามมาเด้อลุง
มากูเอามาอีกลำหนึ่งแล้วเนี่ย
อุ้ยคุยข้างหน้าคุยข้างหน้าเห็นเปล่าเห็นแล้วยิงเลย ยิง ยิง
เจ็บ
ใครเจ็บ
มันต้องตายแล้ว
ใครเจ็บ
มัน
มันโดดหนีป่ะ สวย
ล้มแล้วเนี่ย
เนี่ยทีมเวิร์กอ่ะโอ้สุดยอดเลย อุ้ยตัว E ตัว E
เฮ้ยตรงนั้นไอ้457 เมตรตกเพียบเลยอ่ะ B D E P อะไรนะ
ตายอีกหนึ่ง
อาร์ตหันไปทิศ330อ่ะ
โอ้โหทำไมมันตกซ้อนกันอย่างนั้นน่ะ ปล่อยผ่านไม่ได้นะปล่อยผ่านไม่ได้
อุ้มแบบ
ต้องไปเอา
ตรงนั้นน่าจะเดือด
ไปโอ้ยทำไมตรงนี้มันตกเยอะจัง ขี่แมงสาบสับขาไปเลยลูก
กูละอย่างชอบไอ้ คนคิดยานพาหนะเกมนี้ว่ะ
<laughs> เท่นะแต่ละอุ้ยคนเยอะมาก คนเยอะจัดเลยลุงตรงเนี้ย รู้ว่าผมขโมยแล้วก็หนีแล้ว ระวังเด้อคนเยอะนะเฮ้ยมันตามออกมามันตามออกมา สวย อุ้ยอุ้ยมันแม่นมันแม่น อยู่หลังรถถัง
ล้มแล้วล้มแล้วไอ้หลังรถถังล้มแล้ว
จัดการคุย
แตบ
<laughs> เสียงรถทับเหรอ
ใช่ใช่
เสียงรถทับดังแตบ
โอเคเดี๋ยวกูจะพัฒนาเสียงรถทับใหม่แล้วกัน
ลุงผมว่าคันเนี่ยน่าจะเหมาะกับลุง
อันไหน
รถถังเนี่ย
เฮ้ยมีคนตรงกูเฮ้ยชนเกาะแตก
ชนด้วยชนด้วยอุ๊ย
เผาแป๊บ เผาตาย
ลุงดูรถถังผมก่อนนะ จับตาดูนะ
อ่า โอเค่
นี โอ้โหตั้งป้อมแบบยิงบึ้มบ้ามอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่หลับใช่ไหม รถถังคันนี้ไม่หลับใช่ปะ
ไม่หลับขับได้ตลอด อันนี้จุดอพยพจุดที่2ป่ะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
ยังไม่กลับยังไม่กลับ
อ้าวยังไม่กลับอ่ะ
กลับอันสุดท้าย ใช่ไหมอันนี้มันอันไหนแล้ว <laughs> ไม่ใช่มี2อันนะ มี2อันบันเทิงเลยนะ เรานี่ป่วนเนาะกลับก็ไม่กลับมาดักชาวบ้าน <laughs> ใครจะไปไม่ให้ไปด้วย
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ารถมี20 เปอร์
เอา ตัวเคตกอยู่ใต้น้ำเหรอ
ใช่
แล้วไหน
โอ้โหไอ
คนที่คุยว่า
คนมันกระโดดลงไปด้านล่างอ่ะ
จุดอพยพโคตรไกล
นี่ไงเอ้าไม่ใช่
อันนี้กู <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านนี่คุยบ้านข้างหน้าเลยมันแอบส่องอยู่ปะน่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงกูตีนึงโอ้โห
นั่นไง เอาแล้วบันเทิง
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ๆงานก็งอก
กูไม่มีรถ
โอ้ยดักเนียน คุยใจเย็น
มา กูชนะกูคือผู้ชนะ
ตอดกอให้อยู่ ดาว
โอ้เข้มเว้ยตรงนั้น
ไหวเปล่า
เฮ้ย มีตรงนู้นมีฝั่งนู้น
ต้องเหลืออีกตัวนึงแหละคุยเก็บชิปมาด้วยนะ
เนี่ย ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นทางนั้นหมายถึงทางนี้เจอ
วิ่งอยู่น่ะ
ตาย
เออโอเค
โอ้ยสไนมันเอาสะเรื่องอ่ะเอาสะเรื่องเลย
มา
Let's go 10 กว่าวิ จุดอพยพสุดท้ายจะเปิดลุง เราไป standby รอเลยด้วย
ไม่มีใครพร้อมห้าวกับเราเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมีคนโอ้โห ล้อมวงจับไพ่เลยดิ <laughs> เจ้าหน้าที่เข้าด่วนเลย มีคนแอบตั้งวง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
สวย
โอ้โห หมดไปดิ โคตรเข้ม
อีกเปล่า อีกเปล่า
ไม่ธรรมดา
โอ้ย ยิ่งกว่ากาแฟดำอ่ะ
ไม่ธรรมดาเฮ้ยรถมา
เฮ้ยใครเขาขับรถมาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมายิงก่อน
เฮ้ยมันจะทับกลู
นั่นแหละตาย
นี่ไง นี่ไงเฮ้ยรถมันเฟี้ยวว่ะไม่เคยเห็นคันเนี้ย
เฮ้ยเรารอสัก30 วิค่อยไปยืนออกมาก่อน
เดี๋ยวจะออกมา
เอ้า
ออกมาก่อน <laughs> ทรงเหมือนนิทานกระต่ายกับเต่าอ่ะเหมือนอยู่หน้าเส้นชัยแล้วก็ไม่ไป
เฮ้ยแต่มันต้องชาร์จใหม่นะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยนี่
ถ้าเข้ามันต้องชาร์จใหม่
รถนี้ล่องหนได้เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ไม่เรามีแสงนี่หมายถึงว่าเรายิงคนหมดแล้วเปล่าอาร์ต
เนี่ย เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยจ้าบว่าล่องหนแบบ
กูรู้สึกได้
มันไม่น่ามีใครมาแล้วล่ะจะเก็บหมดแมปแล้วก็ได้นะ
เออ
เงียบกิ๊บเลย
มันเราเหลือ 3 คนมึงดูมุมซ้ายดิ
เอา
มึงรออะไร
<laughs>
เหลืออยู่3 คนมึงรออะไรเนี่ย อาร์ตกูขอคำตอบอย่างเงียบ
ผมไม่รู้ ไม่ทันได้ดู
เป็นจริงด้วยวะ
เหลือ3 คนรอใคร งั้นผมกดอพยพออกเลยนะ เรียบร้อย อพยพสำเร็จแล้ว
โอ้อาร์ต มึงเก็บเยอะไปเปล่า
เปิดร้านขายโทรศัพท์ได้เลยนะซิมเยอะจัด
ซิมโคตรเยอะ
ภารกิจเอา2 อันโอ้ยล่อมาเป็น10เลย โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ farlight 84 ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you guys next time.